นี่ทุกคน วันนี้เราจะมาลองใช้บลัชออนตัวใหม่ของเรากันนะทุกคน นั่นก็คือ supermom นะทุกคน อันนี้จะเป็นสี 04 นะทุกคน นี่ mellow mellow นี่ สีน้องก็จะออกประมาณนี้นะ แบบชมพูตุ่นๆ เดี๋ยวเราจะมาลองปัดดูที่หน้านะ ก็แตะน้องออกมาประมาณนี้ ทุกคน ยิ้มด้วยนะเราก็จะเห็นว่า แก้มเราอยู่ตรงไหน ห้ามปัดต่ำกว่า จมูกนะทุกคน จะประมาณนี้ ว้าว สีดูแบบ ผิวสุขภาพดีนะ น้องไม่ใช่แบบชมพูกระตกกระตากนะ น้องเป็นชมพูสุภาพนะทุกคน ประมาณนี้ เอ๊ะ ก็ได้อยู่นะ ดีงาม โอเคนะทุกคน นี่คือ supermom ไปลองตามกันได้นะ ราคาไม่แพงด้วย ตลับละ 100 กว่าบาทเอง แนะนำ